คุณผู้ชมครับ พอมาถึงวัดราชประคองธรรม ซินแสโตก็พุ่งตรงมายังรูปปั้นพญามัจจุราชทันที ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
พอดียานท่านมาเราเห็นยานท่านพอดีก็เลยเดินเข้ามากราบท่านของพวกนี้จะเรียกว่ามิติซ้อนทับแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่พอดีว่าเห็นท่านก็เลยเข้ามากราบท่านว่าวันนี้เรามาทำอะไรเรามาทำบุญช่วยเหลืออะไรบ้างเรื่องน้ำมันเผาศพแล้วก็เรื่องแจกข้าวสารของรายการคัมภีร์มูกับเจ๊เอกเวลาวารีก็เลยกลับมารายงานตัวก็เหมือนทุกที่อะค่ะเวลาเราไปที่ไหนวัดไหนเราก็ต้องรายงานก่อนวันนี้เรามาทำอะไรอะค่ะคือการเป็นการเคารพสถานที่แล้วเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนั้นๆ
เปิดคัมภีร์มูวันนี้เรามาอยู่ที่วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรี วัดนี้เคยตกเป็นข่าวดังในเรื่องของเมรุแตก เพราะเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดจำนวนมาก รายการเปิดคัมภีร์มูเคยมาถ่ายทำที่วัดแห่งนี้ใน อี พี ที่ สิบแปด พร้อมได้บอกเล่าโครงการมหาบุญ และครั้งนี้ซินแสโตและเจ๊เอกเวลาวารี มาที่วัดแห่งนี้อีกครั้ง ด้วยสัจจะบารมีที่เคยให้ไว้กับวัดแห่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่วัดลาดประคองธรรม
เฮ้ย มาเจอกันได้ยังไง
อืมอืมทำไมอ่ะก็ขับรถเข้ามาก็เจอกันเองอ่ะ
<laughs>
วัดลาดประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะ
จ้า
วันนี้เราก็มา
มาตีกันมาตีกัน
ทำ ทำ มาไม่ใช่ดี
ไม่ใช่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 
แม่ เรามารักกันเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของเจ๊เอกนะคะก็คือ่เจ๊เอกเป็นต้นบุญในการทำบุญน้ำมันเผาศพแล้วก็ข้าวสาร
<laughs> ใช ถ้าถ้าคนติดถ้าคนติดตามรายการเปิดคัมภีร์มูจะรู้ว่าเราเคยมาวัดนี้เมื่ออี
อืม
พี ต้นๆเนอะแล้วเราก็เปิดโครงการเอาไว้นะคะว่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งร้อยหนึ่งล้านหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้แน่นอนค่ะหนึ่งร้อยนี่คือน้ำมันเตาเผาศพได้แน่นอนคำนี้เรามาทำแต่หนึ่งล้านเราได้ไม่ถึงนะคะ
ใช่ ใช่
แต่วันนี้รายการของเราเปิดคัมภีร์มูไม่ธรรมดาสัจจะเท่านั้น
คือถึงเราไม่ถึงไม่เป็นไรเจ๊เอกบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้ภารกิจเจ๊เอกจะปิดให้เรียบร้อยแล้วก็
ใช่ ไม่เป็นไร ใช่
ทาง เอฟ ซี แล้วก็กัลยาณมิตรหลายๆท่านนะคะก็มาร่วมบุญกันกับเจ๊เอกนะคะเพราะว่า
โครงการสัจจะในหมู่บุญค่ะสัจจะในหมู่บุญค่ะ นี่นี่นี่เป็นไงหมู่บุญนะหมู่บุญนะสัจจะในหมู่บุญเออสัจจะในหมู่บุญนะคะ
หมู่บุญนะหมู่บุญ เอาให้ถูกนะอ่า ค่ะ
วันนี้เราอาจจะแยกย้ายขยายขยายกิจการบุญ
ก็เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าณวันนี้นะคะก็
เราจะตีกันให้ดูอ๋อไม่ใช่อีกละ
ตีกันอีกแล้วแล้วจะตีกันเรื่อยเลย
ตีกันอีกแล้วตีอ้าวไม่ใช่ก็เห็นที่อื่นเขาต้องเขาต้องตีกันก่อนดิ
ไม่ ก็คนเขาชอบอยากเห็นเราตีกันเพราะเอิญไม่ได้อะค่ะเพราะว่า
เออก็กลัวคนจะเข้าใจเนอะว่าเออมันมีมันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเออจริงๆปัญหาก็ไม่มีหรอก
อืมใช่ พอเสร็จสิ้นภารกิจเปิดคัมภีร์มูเรียบร้อยนะคะเจ๊เอกก็มีภารกิจต่อไปกับรายการมหัศจรรย์มูเนาะ
นิดนึงนิดนึง
ก็สามารถ
จิ๊บ
อ่าสามารถติดตามเจ๊เอกในมหัศจรรย์มูได้นะคะแล้วก็เชื่อว่าอานิสงส์ในการทำบุญครั้งนี้ของเจ๊เอกต้นบุญของเราอย่างแท้ทรู
ตุ๊ดตุ๊ด จ้ะ แท้ทรู
ของแท้นะฮะ
ค่ะ
ของแท้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือต้นบุญนี้อานิสงส์นะคะก็ขอให้เจ๊เอกนะคะประสบความสำเร็จนะคะในรายการมหัศจรรย์มูแล้วก็
ขอบคุณค่ะแม่ชี
ยัง
<laughs>
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เจ๊เอกตั้งใจทำในทุกบุญด้วยความตั้งใจของเจ๊เอก ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ยังไงไม่ไม่ว่าจะเป็นเปิดคัมภีร์มูหรือจะเป็นมหัศจรรย์มูก็คือว่าเราสอนให้คนมูมูในบุญนะคะใช้บุญในการมูเนาะเราไม่ใช่ว่าเราใช้วิธีการขอในการมูใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจดีแหละใช่
อืม ใช่ สุดท้ายแล้วเราก็เป็นสายบุญเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการทำอะไรที่มันมากขึ้นเพิ่มขึ้นกันเท่านั้นเองนะคะก็ติดตามพวกเราต่อไปได้
ใช่ค่ะ เป็นบุญที่แตกแขนงขยายสาขากิ่งก้านใบ
บุญ บุญแตกแต่ไม่ใช่ว่าเราแตกถูกไหม
เออ ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบุญก็คือทุกคนต้องมารวมตัวกันถึงจะก่อให้เกิดบุญเหมือนวันนี้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะกัลยาณมิตรของเปิดคัมภีร์มูนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมกันนะคะทุกคนเข้าใจเนาะเข้าใจในบุญน่ะทุกคนเข้าใจใน่บุญแล้ววันนี้ทุกคนพร้อมเพรียงมากนะคะกับ
ใช
เอฟ ซี ของเปิดคัมภีร์มูที่มาร่วมบุญกับเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้รายการเปิดคัมภีร์มูเรา ยิ่งใหญ่เพียงใดนะคะไปดูนะคะหนึ่งละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งร้อยหนึ่งล้านมันขยายไปจนเป็นไข่ไก่หนึ่งหมื่นสองพันใบแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ไข่ไก่หนึ่งหมื่นสองพันใบ ที่เพิ่มเข้ามา
<laughs> มันมันไม่ได้จบแค่นั้นแหละอืมมันไปเพราะว่าบุญมันยิ่งทำมันต้องยิ่งเพิ่มไงคะใช่
อืมที่เพิ่มเข้ามา อืมใช่ใช่
แต่สุดท้ายก็ยังนามสกุลมีชื่อกลาง
มีชื่อกลาง
มีชื่อกลางมีชื่อกลางเจ๊เอกเวลาวารีเปิดคัมภีร์มูมหัศจรรย์หมูนี่มีชื่อกลางทำไมเป็นฝรั่งฉันเป็นฝรั่งอ่า
เพราะว่ารายการเปิดคัมภีร์มูจริงๆเป็นรายการที่เราสองคนตั้งใจทำนะโดยเฉพาะเจ๊เอกเนี่ยทุ่มมากในการทำ
ค่ะ แต่ยังไงแล้วสุดท้ายก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณซินขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามเปิดคัมภีร์มูมาตลอดนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและขอบคุณเจ๊เอกด้วยนะคะ
จ้า
โรงทานครั้งนี้มีข้าวสาร หนึ่งพัน ถุง น้ำมันเตาเผาศพ หนึ่งร้อย ศพ ไข่ไก่ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟอง เงินทำบุญทั้งหมดนี้มาจากแฟนรายการทั้งเปิดคัมภีร์มูและมหัศจรรย์มูกัลยาณมิตรสายบุญทุกสายที่มารวมบุญกันในวันนี้โดยมีเจ๊เอกเวลาวารีเป็นต้นบุญ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงเวลาร่วมบุญนะคะกับเจ๊เอกเวลาวารีเจ๊เอกเนี่ยเป็นต้นบุญเลยสำหรับงานนี้นะคะที่ทำเรื่องน้ำมันเผาศพแล้วก็ข้าวสารนะแล้ววันนี้กัลยาณมิตรอย่างพี่แพรของเรานะ
ใช่ทำบุญ สวัสดีค่
อ่าต้องขอบคุณนะ
ก็
ะวันไม่มี
คะมาร่วมบุญ
ค่ะ
มือนะอุ้มอุ้มเด็กอยู่
ด้วย ได้ค่ะ
อ่าอันนี้อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ย
อุ้มเด็กอยู่ โลงจำลองสำหรับร่วมบุญ
ลงจำลอง
ไม่มีอะไร
เออ
อ๋อ
จำลองด้านในใช่ไหม
ให้มันให้มันฮะ
อ่ะ
ครับแม่อุ้ยอุ้ยเสียงลูกโป่ง
ไอ้
ยังยัง
อุ้ยตาย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาร่วมบุญนะคะแล้วก็อันนี้ส่งในการที่เราทำบุญ น้ำมันเผาศพและข้าวสารอย่างแรกเลยเป็นอานิสงส์ที่ค่อนข้างแรงมากก็จะมีเรื่องของบริวารที่ดีมีโชคมีลาภ
ค่ะ เป็นบุญไม่หยุดหย่อนนะเราอ่ะจริงๆ
อืม จริง
เออ
ก็เอาง่ายๆ
ลงทานก่อนข้าวสารก่อนไข่มาอะไรก็ไม่รู้เป๋ามาเสื้อมา
อืม ดูดูหน้าดูหน้าคนนี้ไว้เจ๊เอกของเราเนี่ยเป็น
จำหน้ามันไว้เหรออ๋อ
ใช่ถูก ถูก เป็นต้นบุญ
ต้นบุญ
ไม่ว่าจะไปทำบุญที่ไหนก็เป็นต้นบุญเสมอนะคะแล้วครั้งนี้เจ๊เอกก็เป็นต้นบุญคัมภีร์มู
ค่ะวันนี้ ใช่รายการเปิดคัมภีร์มูสี่รายการเปิดคัมภีร์มูเป็นต้นบุญนะคะวันนี้เป็นต้นบุญต้นบุญ
ใช่อ่ะ เป็นต้นบุญ ก็คือเจ๊เอกนั่นแหละจริงๆอ่ะต้นบุญจริงๆเอานะพูดจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันร่วมนะคะเพราะว่าบุญนี้เราทำคนเดียวก็เดี๋ยวจะจะตุยง่ายไปนะ
อืม ค่ะ อ่า
เดี๋ยวไปเร็วเงี้ยเหรอ
บุญเยอะเออใช่ไหม
เออวัดนี้ทำแต่เรื่องตุยเลยนะเธอเธอ
บุญเยอะไปเร็ว
อ่าอ่า
อย่าส่งเสริมฉันมากเดี๋ยวฉันจะตุย
ดังนั้นเนี่ยจะไม่แปลกถ้าไปไหนแล้วเจ๊เอกจะเป็นผู้โชคดีมาหยอดลงก่อน <laughs> มาหยอดลงก่อนเนาะ
เปิดฝาโลงได้ค่ะจินเปิด
เปิดอ่ะ
เปิดฝาโลง
ขาโลงเปิดฝาโลงได้ค่ะ
พี่แพร พี่แพรเปิดฝาโลง
เปิดฝาโลงค่ะแม่อุ้ย
พี่แพรเปิดฝาอ่ะโอ๊ย
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยเสียง
ตายแล้ว
ไม่รู้กลัว
แม่จ๋า
พูดว่าตายแล้ว คุณแม่เจ้า
โอเคอันนี้ก็จะเป็นบุญที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรพี่ๆน้องๆร่วมกันมานะคะ
อ่า ค่ะ เอ่อถ้าท่านใดอยากจะเขียนชื่อขนาดนี้นะคะแนะนำแนบทะเบียนบ้านมาเลยค่ะแนบทะเบียนบ้านมาเลยค่ะ
ไม่อันนี้เขาเขียนเองเพราะว่าเขาเขาได้จำได้ไง
ชื่อและนามสกุล
อ๋
เออ
วันเดือนปีเกิด
ออนุโมทนานะคะกับทุกท่านนะคะ
อ่า โอเค อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญกับ
อ่าปิดนะคะ
ค่ะ
รายการเปิดคัมภีร์มูและเจ๊เอกเวลาวารีนะคะ
ทั้งที่มาและที่ไม่มานะคะบุญถึงทุกท่านแน่นอนค่ะนะคะ
ค่ะ อันนี้ส่งบุญแรงนะคะอันนี้อนุโมทนาด้วยค่ะ
จะอนุโมทนาสาธุนะคะไก่
ค่ะสาธุค่
ร่วมกัน
เอฟซีเปิดคัมภีร์มูทุกท่านด้วยนะคะ
ะ
ร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะคะเราจะได้บุญไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
บุญที่เกิดจากการให้ทานในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ นอกจากชาวบ้านจะได้รับสิ่งของไปแล้ว คณะผู้จัดงานยังอุทิศบุญให้กับเหล่าวิญญาณไร้ญาติ สัมภเวสี เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย
ในมุมมองนะคะการทำบุญเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอะค่ะทำให้เรามีการแบ่งปันให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็มันก็ กลับมาสู่กับตัวของเราเองด้วยแล้วมีความแบบ เหมือนกับมีความสุขอะค่ะเมื่อเมื่อมีการที่แบ่งปันอย่างเช่นเราใส่กล่องทำบุญในแต่ละวัดอย่างวันนี้ก็เราก็ใส่กล่องกันทุกวัดเลย ก็รู้สึกว่าเราเออเราได้แบ่งปันแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องทำมากค่ะ เราแค่ทำตามกำลังของเราในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไหว แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะในการที่จะทำบุญ
เมื่อทำบุญทำทานเสร็จแล้ว ซินแสโตได้พาเจ๊เอกไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าวัด เพื่อขอโชคขอลาภผ่านธูปตัวเลข เผื่อคุณผู้ชมที่มีบุญสัมพันธ์กัน อาจจะได้โชคลาภนี้จากรายการเปิดคัมภีร์มู
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป
รวยทิ้งท้ายนะคะทุกคน
รายการเปิดคัมภีร์มูเราเดินทางมาที่วัดอุทยานจังหวัดนนทบุรี เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย วัดนี้สายมูต้องไม่พลาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่หลายจุดในวัดแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเพิ่ม หลวงปู่ขาว มาขอพรจากท่านเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอุทยานนะคะ จังหวัด นนทบุรีพี่แพร สายมูพลาดไม่ได้กับที่นี่พี่แพร
หรอมีอะไรบ้างคะที่จะต้องต้องจัดการแบบไหว้อะไรเงี้ยอ๋อ
นี่เลย นี่เลยนี่ องค์นี้เลย อ่า หลวงปู่เพิ
หลวงปู่เพิ่ม
่ม ใช่ มีเรื่องราวนะคะ แล้วก็จะมีหลวงหลวงปู่ขาวหรือหลวงพ่อหลวงพ่อขาว
หลวงปู่ขาวอืม
แล้วแต่ว่าใครจะเรียกแบบไหน ที่นี่เขามีมานานแล้ว วัดนี้เป็นวัดที่มานานแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อืม
มีความสวยงามแบบไหน
ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ นี่พี่แพร เรือ ก็คือนี่หลวงพ่อเพิ่มอะค่ะ คืออดีตเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยค้าขายทางเรือเนาะตรงนี้ก็ติดน้ำเวลาคนที่เขาพายเรือมาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเอาเรือมาให้หลวงพ่อช่วยแปะทองที่หัวเรือเพราะมีคนได้แปะทองแล้วเนี่ยค้าขายเฮงปัง
อืม อืม
ใคร ที่อยากทำธุรกิจแล้วเฮงปังนะคะหรือว่าประสบความสำเร็จด้านการค้าขายเนาะ มากราบหลวงปู่เพิ่ม
แต่คุณก็ต้องทำเองด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าขอแล้วคุณไม่ทำอะไร
ใช่ใช่
คุณต้องทำด้วยนะคะ
ใช่ดังนั้นเหมือนเดิม
จะได้ได้ได้จริงๆอืม
ต้องมีการสะสมบุญบารมีนะคะไม่ว่าจะเป็นศีลภาวนาสวดมนต์กรรมฐานอะไรก็ได้หรือว่ามีการ
ใช่
เมตตากับผู้อื่นและสรรพสัตว์นะคะก็จะเป็นกุศลที่หนุนนำให้ชีวิตเรามีบารมีมากขึ้นแล้วก็จะช่วยให้เทวดารักและเอ็นดูเรา แล้วเวลาเราเกิดเรื่องทุกข์ใจร้อนใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเอ็นดูและช่วยเหลือเรา สัมปติฉามินาสังสิโม
สัมปติฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาไปรายันติ
ปรมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
ปรมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัน
มิเตภาหุหันติพุทธมะอา
เราไปมูกันต่อที่วิหารหลวงปู่ขาวในวัดอุทยานแห่งนี้ ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาขอก็ได้ตามคำขอจนน่าขนลุก
จริงๆเมื่อก่อนนะคะเราจะแค่มาถวายสังฆทานอย่างเดียวไม่เคยเข้ามาที่โบสถ์นี้เลยจนกระทั่งมีหลวงพ่อองค์นึงบอกว่าให้มาไหว้หลวงปู่ที่นี่แล้วก็อยากขออะไรก็ขอ
พอดีว่าเป็นคนเล่น ไอ จี อยู่แล้วค่ะ แล้วพอดีว่าเด้งขึ้นมาใน ไอ จี ก็เลยลองขอดู เรื่องงาน
ขอผ่าน ไอ จี
ผ่าน ไอ จี ใช่ ขอผ่าน ไอ จี เนี่ยแหละ แล้วก็แบบยกมือสาธุขอให้ได้ตามที่ขอมา
เออ ใกล้บ้านเราเนาะ ทำไมเราถึงไม่รู้ก็เลยมา ครั้งแรกก็ ถูกหวย ก็บนน้ำตาลทรายสิบถุง สิบถุงเราก็โอเคก็ ก็มาแก้
แต่ว่าที่เนี่ยต้องถวายด้วยน้ำตาลท่านจะชอบน้ำตาลฉะนั้นจะมีคนมาถวายเยอะมากซึ่งปกติไม่ได้ขออะไรมากค่ะแต่แค่ว่าขอให้ถูกมันก็ได้เรื่อยๆอ่ะคุณแม่จะรู้
พอได้แล้ววันนี้ก็มาเลย รีบมาเลย อันนี้จริง ตั้งใจที่จะทำทานค่ะ ก็จะลาขอลาท่านแล้วก็ไปทำทานใช่
แฟนป่วยป่วยด้วยการเชื้อติดปอดปอดติดเชื้อเป็นฝ้าแล้วก็เป็นคอเป็นที่ปากอะไรเงี้ยเป็นเชื้อเนาะเออนอนพูดไม่ได้ ก็มาขอท่าน ออกออกจากโรงพยาบาลเมื่อประมาณวันพฤหัสเนี้ยพฤหัสที่ผ่านมาเนี้ยก็ พี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ตอนนี้พี่แพรเราอยู่กับหลวงปู่ขาวแล้วค่ะ
ค่ะ
อายุหลายร้อยปีอยู่
อืม
องค์นี้แหละที่สมัยก่อนชาวบ้านเนี่ยแถบนี้ก็คือให้ความเคารพนับถือ
อืม
แล้วก็
อืม
มักจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขาย
เนี่ยเห็นน้ำตาลเต็มเลย
สุขภาพ ใช่ก็เขามาบนแล้วก็มาถวายน้ำตาล คือสมัยก่อนเนี่ยที่จะ
อืม
ได้ยินมาเนาะ ต่อๆกันมาอีกทีแล้วกัน ในทำทำเลแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับพวกขนมหวาน อ่าเขาก็เลยใช้น้ำตาลเยอะ ดังนั้นนะพ่อค้าแม่ค้าที่พายเรือมาค้าขายเนี่ยจะมาที่มหานอกจากมาหาหลวงปู่เพิ่มเพื่อแปะทองแล้วเนี่ยก็ยังจะไปค้าขายขายดีก็จะมาบอกอ่ามาบนอีกขายดีเอาน้ำตาลมาถวาย
อื ม
เพราะเขาใช้น้ำตาลกันเยอะเขาทำขนมไทยงั้นก็เดี๋ยว
อ๋อ
พี่แพรลองขอดูแต่
ได้ค่ะ
เหมือนเดิมจริงๆแล้วเวลาเราขอเราไม่ต้องบนก็ได้ค่ะ พอเราไม่บนนะเราก็ขอแล้ววันหนึ่งที่เราได้ขึ้นมาแล้วเราอยากจะ นึกถึงท่านเนาะก็เหมือนเราขอผู้หลักผู้ใหญ่พอเราได้เราก็น้ำตาลมาถวายเราก็ไม่ต้องบนก็ไม่ติดกรรมถ้าเกิดเราลืมแก้บน
จริงเพราะว่าบางทีเราอ่ะบนบานศาลกล่าวหรือว่า
อืม
ขออะไรใดๆแล้วเราแบบลืมอ่ะ
ลืม
ซึ่งเราก็เคยลืมนะเราก็เลยต้องแบบพูดเหมือนขอถอนคำอธิษฐานที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรเงี้ย
กลางแจ้ง กลางแจ้งไหม
บ่อยๆกลางแจ้งด้วยค่ะมีจุดธูปมีอะไรก็ก็ขอถอนคำเหล่านี้เพราะว่าบางทีมันติดภพติดชาติเนาะ
อืมอืม จริงค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ได้แก้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นวิบากมาขวางกั้นในการที่เราปฏิบัติได้นะคะ
ใช่ ถ้างั้นเราอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าไม่ต้องบนจ้ะ
<laughs> ไม่ต้องบ่น
รายการเราไม่เน้นบนเราเน้นขอแต่ก่อนที่เราขอให้เราสร้างบารมีในทุกทางที่เราทำได้สวดมนต์วิปัสสนาอะไรก็ได้นะคะ
อืม ใช่แล้วก็น้อมบุญถวาย
ใช
ท่าน่นะคะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วเดี๋ยวสิ่งที่คุณอธิษฐานก็ได้เอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต้องทำด้วยนะ
อ่าต้องทำ
<laughs> ย้ำตรงนี้ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่ถ่ายทำที่วัดแห่งนี้ ซินแสโตมีอาการแปลกๆ เป็นตะคริวที่ขาหลายรอบ
เอ่อ ตะคริวจะกิน
หรือนั่งขัดสมาธิได้ขัดสมาธิไหมครับ หรือว่า นั่งขัดสมาธิก็ได้ครับ
จนถึงขั้นต้องแอบมากรวดน้ำกับคุณแพร เพราะอาการหนักแทบจะเดินไม่ไหว ยาหม่องยานวดก็เอาไม่อยู่
รอกันนัก
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทวงกันใหญ่ จะเอาให้เดินไม่ได้
ยังไงยังไงไหนเล่าอาการเป็นไงครับ
อยู่ดีตะคริวกินขาขวาตอนนั่งฟังพระเทศน์พอเราพระเทศเราก็ได้บุญได้กุศลเนาะพอเทศเสร็จก็มีเสียงบอกว่า
อืม
ยังไม่ได้บุญเลย ไม่ยังไม่ได้บุญเดี๋ยวกวดให้ทีเดียวได้ไหมเพราะอีกตั้งหลายวัดยังไม่เสร็จเลยอ่าเสร็จปุ๊บตะคริวเริ่มกินขวาขวาเสร็จลุกขึ้นกินซ้ายเดินไปก็จะกินสลับจะกินอ่ะเหมือนมีคนเอามือมาจิกอ่ะ
เออเออ
จิกแล้วบิดบิดบิดอย่างเงี้ย พี่ก็แบบว่าคุยกับพี่แพรพี่แพรว่าไงไม่ปกติพี่แบบไม่ปกติแล้วแหละ
กรวดน้ำเลย
เขากวดน้ำเถอะก็เลยบอกอ่ะอ่ะกวดก่อนกวดก่อน
เอาเลยตอนเนี้ย <chuckles> อย่ารอเลย
ก็เลย กวดก่อนให้รับไปใช่เพราะจะเดินไม่ได้แล้วอีกนิดนึงก็คือถ่าย
เดี๋ยวเดินไม่ได้
อี พี ต่อไม่ได้แล้ว
นี่ยังขนลุกที่ขาเลยเดี๋ยวเขา
เขาขอส่วนบุญเดี๋ยวเราจะกวดกันอีกทีชุดใหญ่ไฟกระพริบตอนเย็นนี้
ใช่
เมื่อทำบุญจึงมีบุญฉันใด ย่อมมีผู้หมดบุญมาขอบุญฉันนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีหรือเจ้ากรรมนายเวร
มีหลายคนที่เขามักจะคิดว่าการทำบุญหรือการสวดมนต์วิปัสสนา ที่เป็นสายบุญทั้งหมดสามารถที่จะหนีหลีกหายจากเจ้ากรรมนายเวรได้พระอาจารย์เห็นว่าเป็นเช่นนั้นไหมคะ
มีคนหลายคนถามมันนะครับเรื่องของ การหลบวิบากกรรม จริงๆเราต้องบอกคุณโยมว่าวิบากกรรมอ่ะ ใครทำใครได้การที่เราทำกับใครคนใดคนหนึ่งไว้แล้วเนี่ยมันมันต้องสนองกลับมาอยู่แล้วถึงคนคนนั้นจะไปในภพภูมิไหน แต่พระอาจารย์จะอุปมาให้เห็นชัดๆกรรมชั่วเนี่ยเป็นเป็นเกลือเลยนะแต่กรรมดีเนี่ยเป็นเหมือนน้ำ ถ้าวันนี้คุณโยมมาให้ทาน รักษาศีลเจริญพระกรรมฐาน เขาบอกการให้ทานเนี่ยมีอานุภาพเนี่ยไม่เท่ากับการรักษาศีล เพราะการสละมันง่าย การรักษาศีลมันยากเพราะว่าเราจะไปด่าใครจะไปทำอะไรต่างๆมันเริ่มมีกำแพงกั้นมากขึ้นและการเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการละชั่วทำดี ไม่ว่าจะเป็นละในเรื่องรักในเรื่องโลภในเรื่องโกรธเรื่องหลง ถ้าทำสามอย่างเนี้ยอุปมาเหมือนกับเราเติมน้ำเข้าไป โยมมีเกลืออยู่แก้วหนึ่งถ้าโยมเกลือกับน้ำเนี่ยเท่ากันมันเค็มแน่แต่ถ้าโยมยิ่งเติมน้ำเข้าไปไม่ว่าจะเป็นรักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมถามว่ามันจะหนีได้ไหม ยังไงวันหนึ่งต้องเจอแต่กรรมอันนั้นอาจจะถึงระยะเวลา
สาธุค่ะพระอาจารย์
นะ
คนที่เนี่ยเขาจะชอบมาแล้วแบบมาปล่อยปลาให้อาหารปลาเป็นการทำ
อืม นี่ปลาเยอะมากเลยนะ
ใช่เป็นการทำบุญทำทานครั้งที่แล้วเราก็มาปล่อยเป็น้พันเหมือนกัน
โอ ใช่ไหม
ก็ก็จะมีทางลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปล่อยแต่ว่าการปล่อยปลาอย่าปล่อยปลาดุกลงนะจ๊ะ
ตายเรียบเนี่ย
ไม่ได้ปลาดุกปลาไหลไม่ได้นะคะกบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะ
<laughs> ที่นี่ปล่อยปลาอะไรคะ
ก็ส่วนอันนี้เราก็จะเห็นปลาสวาย
ปลาสวายเป็นส่วนใหญ่
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือการปลดปล่อยชีวิตส่วนการให้อาหารปลานี่ การทำทานอย่างหนึ่งตอนนี้จะบอกข่าวอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ขาขวาหายแล้วนะ
อ๋อดีใจด้วยนะ
เหลือขาซ้ายที่มันกินไปตั้งนานแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องเจ็บปวดต่อไปจะได้จำไว้ว่าทำบุญเสร็จรีบกรวดน้ำค่ะเขาทวง
จ้า
เพราะวันนี้ก็เราทำบุญค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอานิสงส์
อืม เป็นบุญใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเราถวายอะไรบ้างอะ
ใช่ น้ำมันเผาศพ
น้ำมันเผาศพร้อยศพนะ
อ่าใช่แล้วก็มีข้าวสารอีกของที่ร่วมกับเจ๊เอกเนาะเออ
เออใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลานะคะเป็นทานอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
น้องๆน่ารักมากตอนนี้น้องๆรอเราอยู่ตุ๊บตับตุ๊บตับใหญ่เลยข้างหลังเรานี่ไงพี่ๆกัลยาณมิตรเรากำลังให้นี่ไง
จริง เหรอเขากำลังให้ไม่ถ้าเกิดเรา
พี่ไปใกล้ๆสิคะ
เมื่อให้ทานแล้วเราอย่าลืมพัฒนาบุญด้วยการรักษาศีลและหมั่นภาวนาและแบ่งปันบุญที่เราได้มาสู่สรรพสิ่งบนโลกเราอาจจะพบกับความสุขที่แท้จริงจากการให้และใครที่ต้องการจะทำบุญกับวัดอุทยานในโครงการบุญต่างๆของทางวัดสามารถถวายปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดโดยตรงได้เลยรายการเปิดคัมภีร์มูวันนี้อิ่มบุญมากๆครับและเชื่อว่าคุณผู้ชมจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันครั้งหน้าเราจะพาไปมูที่ไหนติดตามได้ในทุกช่องทางของรายการเปิดคัมภีร์มูครับ สนับสนุนโดยบริษัทผดุงฤทธิ์ขนส่งขนส่งปลอดภัยใส่ใจคุณภาพอโนอิเซรั่มขวดเดียวเอาอยู่ผิวใสไม่ต้องพึ่งเลเซอร์อโนอิโกลซันสครีนบำรุงครบจบในหลอดเดียว